สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Sydney with Sister เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาในรูปแบบของวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นการสั่งครั้งแรกนะคะ ผ่านทาง Line แอดของ Dior Thailand นะคะทุกคน แต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษมากขนาดไหนหรอถึงแบบได้ยอมสั่งมาก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่านอกจากสินค้าที่เราสั่งมาแล้วนั้นเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้าง มันจะมีดีเทลความเป็นแบบเหลือบๆสีเงินๆนะคะ ตรงดอกไม้ก็จะแบบสวยงามมาก เหมือนเป็นกริมมิกอะไรบางอย่างที่แบบมากกว่าแค่ลายดอกไม้ธรรมดาเนาะ แล้วก็นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของกล่อง คือมันจะไม่ใช่กล่องกระดาษธรรมดา แต่มันจะเป็นเหมือน ผ้าๆทุกคน แข็งๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบลูกเล่นที่ให้ความรู้สึกว่า กล่องมันว้าวอ่ะ คือน่าเก็บสะสมมากๆ อันนี้ก็จะเป็นซองจดหมายนะคะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าเป็นทางเว็บไซต์ของ Dior นะคะ จะต้องทำการเลือกในข้อความว่าเราอ่ะจะให้เขาพิมพ์ตัวอะไรไป แต่ว่าทาง Line แอดเนี่ย เท่าที่สอบถามคือจะได้รับอยู่แล้วนะคะ โดยที่ไม่ได้มีข้อความพิมพ์ไว้ เหมือนกับให้เราไปเขียนเอาเองนะคะ จะเป็นการ์ดเปล่าแบบนี้ อันนี้คือทาง Line แอดนะคะ เฮ้ย ไม่ได้ลูก ไม่เอาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราทำการซื้ออะไรไปบ้างและของแถมของเรามีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ขนาด 100 ml ค่ะ หน้าตาของเขานะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ขวดจะสวยมากนะ เป็นขาวทองนะคะ ซึ่งเหตุผลนะคะที่เลือกตัว J'adore มาลองเนี่ย เป็นเพราะว่าเคยซื้อของ Miss Dior มาแล้วรู้สึกว่าราคามันไม่แพงอะค่ะ แล้วมันใช้ได้นานมาก กลิ่นก็คืออยู่ติดทนนาน ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ อันนี้เป็นขวดแรกนะคะที่ซื้อ J'adore ปกติก็คือยังไม่เคยมีเนาะ ข้างบนอะไรก็คือ คล้ายกันเลย ลักษณะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูเงินนะคะ ส่วน J'adore ก็คือจะเป็นสีทองขาวแบบนี้ ซึ่งรุ่นนี้นะคะขนาดอยู่ที่ 30 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 3,000 บาท และนี่นะคะก็คือหน้าตาของ Miss Dior Eau de Parfum นะคะทุกคน ลักษณะก็จะเป็นน้ำสีส้มๆเนาะ ต่างกับตัว Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่าง และนี้นะคะคือน้ำหอม 2 ตัวคือระหว่าง Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ แล้วก็เป็น Miss Dior Eau de Parfum นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยสีน้ำหอมต่างกันนะคะ ถึงจะเป็นในเครือ Miss Dior เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัว Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ จะเป็นสีชมพูใสๆแบบนี้นะคะ ส่วน Miss Dior Eau de Parfum จะเป็นสีส้มใสๆค่ะ ใครเคยได้ยินเรื่องเดินไปแล้วแต่กลิ่นน้ำหอมยังอยู่ไหม คือตัวเนี้ยของจริง เขาเป็น EDP นะคะ ก็เลยให้ความติดทนค่อนข้างนาน แล้วก็คุ้มราคาด้วย ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยคือ Dior Rouge Dior Floral Lip Care Balm นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ สี 000 เป็นรุ่นใหม่นะคะที่เขาเพิ่งออกมา แพ็กเกจของเขาก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เนาะ เหมือนที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันต่างกันแค่อันนั้นจะเป็นลิปสติก ส่วนอันนี้จะเป็นลิปบาล์มนะคะ เนื้อลิปบาล์มของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย และนี่นะคะก็คือของที่เราซื้อมาทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่ 3 ชิ้นนะคะ และสิ่งที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็คือของแถมนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในกล่องจะมีอะไรบ้าง รอบนี้นะคะ ซื้อครบ 3,000 บาท เราเลือกเป็นตัว Dior Rose and Roses มานะคะ ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่เคยได้ลองดมกลิ่นนี้จริงๆเลย แต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ย เลือกตัว J'adore มาแล้วเนาะ แล้วก็มี Miss Dior ตัว Blooming Bouquet แล้ว ครั้งนี้ก็เลยลองเป็นกลิ่นนี้มาแทนนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือของแถมสุด Exclusive นะคะ เป็นชิ้นที่ทำให้ตัดสินใจมาซื้อผ่านทาง Line แอดของ Dior Thailand นั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังเนาะว่าต้องซื้ออะไรถึงจะได้ของขวัญสุด Exclusive ชิ้นนี้ไปนั่นเองค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ายังไม่ได้เปิดแกะอะไรใดๆเลย เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันจริงๆนะคะทุกคน ตื่นเต้น และนี่นะคะก็คือเซรามิกนะคะ ที่ทำหน้าตาออกมาคล้ายกับตัวน้ำหอม Dior Rose and Roses นะคะทุกคน Exclusive ไหมล่ะ เนี่ยสวยมาก เห็นไหม คือวางประดับบ้านหรือตั้งโชว์หรือให้เป็นของขวัญก็คือสวยงามมากจริงๆนะทุกคน และนี่คือสิ่งที่แบบอยากได้จริงๆ แล้วมันหาที่ไหนไม่ได้นอกจากทาง Line แอดของ Dior เท่านั้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าแล้วชิ้นนี้ล่ะได้มาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันเนาะ ก็คือตอนนี้นะคะทาง Line แอดของ Dior ในช่วงโปรของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะเป็นการซื้อน้ำหอม Miss Dior นะคะ คู่กับตัวลิปรุ่นใหม่ ที่เป็น Rouge Dior Floral Lip นะคะ ไม่ใช่เฉพาะลิปบาล์มนะคะ คือเป็นตัวลิปสติกสีๆก็ได้ แต่ว่าต้องคู่กับน้ำหอมตระกูล Miss Dior เท่านั้นนะคะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้เช่นกัน เอ้ย ทุกคนเราลืม เดี๋ยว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 ไม่ใช่ของแถมทั้งหมด 7 ชิ้น ลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไง อันนี้นะคะของแถมอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะได้รับนะคะ เมื่อซื้อสินค้าครบ 6,000 บาท อันนี้ก็จะเป็น pouch นะคะ สีชมพูอ่อนก็น่ารักมากนี่ เป็นอะไหล่สีเงินนะคะ นี่ข้างในน่ารักทุกคน ข้างในนะคะจะเป็นหนังแบบมันๆนะคะ เป็นรูปดาว ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่เครื่องสำอางเนี่ยก็คือเหมาะสมเพราะว่ามันไม่เลอะง่ายอ่ะ หรือว่าจะเอาไปใช้ใส่กระเป๋าสตางค์พกไปข้างนอกใดๆก็คือได้หมดเลยนะ และรอบนี้นะคะก็ได้ริบบิ้นเหมือนเดิมเป็นสีชมพูนะคะ วันวาเลนไทน์ก็จะห่อแบบแปะพลาสติกมาให้แบบนี้สวยงามเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วคลิปที่แล้วที่เราพูดกันไปนะคะ ว่าอันนี้ไม่ได้ request นะคะ คือเขาจะใส่มาให้เราไว้อยู่ในกล่องอยู่แล้วเหมือนเดิม โอเคค่ะ เท่ากับของแถมของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 อย่างนะคะ คือลืมกระเป๋าสุดที่รักไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดพูดผิดตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน พยายามจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคลิปวิดีโอให้น่าดูยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบและรู้สึกว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้เราไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปจะเป็นอะไรต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ